สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับ ชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวจะเป็นแนวทางของวันพุธวันที่4จะเดือน12ธันวาคม2567จ้าสำหรับวันพุธมื้อนี้ก็คือมีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าลาวพัฒนานี่คือไอ้จอยลงทีหลังฮานอยเนาะลงฮานอยจบคอยตามด้วยลาวพัฒนาจ้า ก่อนสีไปรับชมแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้ะหนึ่งคอมเมนต์ก็คือหนึ่งกำลังใจจ้ะถ้าบ่มีพี่น้อง FC คอยให้กำลังใจคอยคอมเมนต์รับชมแอดจอยก็อาจสิบ่คอยมีกำลังใจนอกจากได้ก็ฝากด้วยละกันนอกจากคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามก็ว่ากันไปเนาะ สำหรับผล ฮานอยเม็ดเดียวของวันที่3จ้ะเด่น4วิ่งลูดจ้า สำหรับเม็ดเดียวจับให้เป็นแนวทาง8คู่จ้า ผลจะน้อยรอบแรกเฉพาะกิจ3ตัวบน054เข่า45จะเปิดมารอบแรกคือปังเลยเน้นพิษตัวจะเด่น4วิรุธ4มาสำหรับ2ตัวล่างเฉพาะกิจ93พลาดไป รอบพิเศษจ้า511ล่าง69พลาดไปสำหรับรอบปกติจะ746สำหรับ46จับคู่เข่าตรงๆเนาะ แต่ว่าเน้นพิษตัวเองเนาะโอ้โหสุดเม็ดเดียวมือนี้คือเน้นพิษตัวเปิดเลยเนาะเด่น4วิรุธ4มาสำหรับ2ตัวล่างรอบปกติ98พลาดไป รอบ VIP จาก959ล่าง92พลาดไปโอ้โหมือนี้9เดินดีเนาะสำหรับแนวทางฮานอยเนาะจ้ะมาสุดซอยเลยเก้าตั้งแต่เฉพาะกิจยัน VIP เลยเนาะจ้ะ VP มาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะโอ้โห สำหรับ ฮานอยมัดรวมของเฮามื้อนี้มื้อวานนี่ถือว่าค่ะปังเนาะเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าของเฮามาเด้งๆจะเด่นหาวิ่งรูดหาของเฮากลับมาเนาะจ้ะสำหรับเด่นเก้าวิ่งรูดเก้านี่มัดรวบจับคู่พลาดไปอยู่69 98เนาะ สำหรับตัวจับคู่ไรก็คือ93เฉพาะกิจแล้วก็ VP บนล่างเนาะจะเด่นเก้าวิ่งรูดเก้าของเฮาจะ ปัง ถ้าเอา เก้ามาลูดเนาะมัดรวมนี่มาลูดเป็นเม็ดเดียวถือว่าสุดซอยเลยเนาะแอดจอยเอา4มาลูดเนาะจ้ะแต่ถือว่าโอเคอยู่เนาะเด่น4วิรูด4ของเฮากลับมา2น้อยเนาะจ้ะ ตามนี้เลย สำหรับวันที่4มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจะฮานอยเม็ดเดียวสำหรับ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนี่วันนี้ให้ไปที่เด่น เด่น2วิ่งรูดจ้ะสำหรับฮานอยเม็ดเดียวกับฮานอยมัดรวมนี่บางเถื่อบางครั้งแอจอยอาจสิให้เด่นวิ่งรูดคนละตัวเด้อจ้ะเพราะว่า เลขเด่นของแอจอยบางเถื่อบางครั้งก็อาจสิได้หลายตัวเนาะ ขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้ะมักสูตรใดตามสูตรนั่นเนาะจ้ะหรือว่านำไปเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะจ้ะวันนี้เม็ดเดียวให้ไปที่เด่น2วิ่งรูดซ้ายวิ่งซ้ายรูดถ้ามักถ้าชอบก็นำไปวิ่งไปรูดได้จ้ะ <coughs> จับคู่2 3 2 4 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 2 0ลืมบอกเลขเบิ้ลเนาะสำหรับไซส์เบิ้ลเนาะจะเผื่อมักเผื่อชอบเลขเบิ้ลก็สามารถพิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ะเลขเบิ้ลมื้อนี้แอดจอยคำนวณได้66กับ55จะน้อยพิเศษกับน้อยปกติจะชนกัน66แล้วก็55เพราะฉะนั้นเบิ้ลวันนี้ก็คือ66แล้วก็55ถ้ามักถ้าชอบเบิ้ลพิจารณาเบิ่งได้จ้ะ สำหรับตัวเน้นเม็ดเดียว2 8 2 9 2 8 2 9 2 5ตามด้วย26เม็ดเดียวแอนจอยเน้น4คู่พ่อจ้า สำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียวแนวทางของเขาคือเด่น2วิ่งรูด2จะมักตัวใดชอบตัวใดนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเม็ดเดียวนี่คือ ให้4น้อยจากเฉพาะกิจถึง VIP จะหรือว่าพี่น้อง FC มักอยู่ในฮานอยรอบปกติฮานอยรอบใดอันนี้ก็ฝากนำไปพิจารณาอีกทีหนึ่งเนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มา ปังปังค่อยมาเด้งเด้งละกันจ้าค่อยมาเลขเด่นเลขไหลละกันเนาะขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า